กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้อยู่กับเกม Among Us เราจะเข้า map กันเลยไปเข้า map กัน โอเคทุกคน
เข้ามาแมปแล้วฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่า
ฮ่า XD
พร้อมเริ่มตั้งแต่5 เลย
4 3 2 1เป็นหมอเหมือนกัน
เป็นหมอเหมือนกันเลยเหรอ ทำเคสนี้ไม่เป็นอ่ะ
ได้กี่นาทีแล้วอ่ะ
ไม่ต่างกันหรอก
โอเคยังไม่มีคนตาย
เฮ้ย
โอ้โห โคตรหัวร้อนเลยนี่
อยากลองว่าคุณหมอตายมันจะมีปีกป่ะ
ไม่รู้
อยากให้น้องไปกับเขา
อะไรนี่ อะไรนี่ อะไรวะ ให้หาอะไรนี่
โอ้ my god
ให้หาอะไรเนี่ย ให้หาอะไรเนี่ย โอ้ หาอะไร
ฮ่า
โอ้ไม่ทำแม่งเลย
คือเพื่อนมันไม่พิมพ์อ่ะ คือตายกันหมดเลยไหม ดูให้หนูแก้คนเดียว ส่วนแอปเล็กซ์
โอ้มันดีจริงๆเลยวะ
หนูแก้คนเดียวส่วนแอปเล็กจริง
โอ้โหไอ้ขาว คิดว่านายหล่อเท่
เฮ้ย
เหรอไอ้ขาว
เจสอบ แอขาวเป็นโอน้ำหน้า โอน้ำหน้า
เฮ้ย
โอน้ำหน้า
กูตายเลย เห็นไหม เห็นไหม โอ้โหมันโกหก XD โกหก
เห็นไหมน้ำเงินโบดแล้วอ่ะโบดไปเลย
ปวดไอ้ขาวเลย
โบดขาวเลย
พี่เสียงอะไรวะ โอ้ my god เสียงระเบิด โอ้โห
เรียบร้อยขาวไป ขาวขาวไปเลย
ขอไปเลยสุดอิมโปสเตอร์
อ่าฮะส่วนอิมโพเตอร์วิน
แล้วกูก็ตายอย่างน่าสงสาร XD man ไม่ได้หาอะไรเลยฮ่า
โอเคเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
<laughs> แมน
เพลงดูตัวหนูมันเหมาะกับคุณหมอไหม ดูคุณหมอตรงไหนอ่ะ
<laughs>
เพลงตัวสีอะไรเนี่ยสีขาว
สีเหลือง
อ๋อเนี่ยดูดิตัวหนูมันเหมาะได้ยังไง
<laughs>
ตัวหนูมันจะเหมาะกับเป็นคุณหมอเหรอ เนี่ยมันเหมือนหมอตรงไหน เหมือนโจรมากกว่า
ฉันคือนักสืบอะ นักสืบใส่หูฟัง
สืบใส่หูฟังถ้าใส่หูฟังแล้วมันจะแบบ
นักสืบใส่หูฟัง มันเท่นะ
เนี่ยเพิ่งไปรับมาหูฟัง
ชอบหูฟังจะตาย บางทีไอ้ขาวหมอเป็นหมอมากกว่าบางที ไอ้ขาวนี่
ทำไมต้องเป็นหมอเป็นหนูด้วยดูมันเหมือนหมอตรงไหนหนูเนี่ย
ใส่หูฟังเหมือนกันทำไมนี่
เอาให้หนูใส่ชมพูอ่ะฮะฮะฮะอยากโดนเหรอ
เออใส่ชมพู
มาเฮ้ยใส่ชมพูอ่ะไม่เอา
<laughs> ฮ่าฮ่า อันนี้คือน้องผมเองนะแม็กทรัคคือน้องถอม
แม่ครับอะไรของพี่แตง
แม็กทรัค เฮียแมน
บ่นมากไปมันทำปวดหัว
ขอน้องไปจะทำให้ปวดลูก
โอเคเริ่มเลย
เริ่มเลยนะ โอเคใส่เสบียงใหม่ก่อนเฮียว
เมื่อกี้มันจะเริ่มมันก็ไม่เริ่มอ่ะ
เออ <laughs> อีกประมาณสกสักขีผีผีผีหาสีผีซาผีผีผีสีผี
เนี่ย เริ่มเลย ไม่ต้องรออีกคนหนึ่ง
เริ่มยังวะ
โอเคเริ่มอ่ะ
โอเค โอ้โห เท่จริงเลย จริง
บัดเจ๊
ดีจริง
ยังไม่มีโอเคมาแล้ว ชุมเลย
คิวเมียนเฮ้ยลืมลดเสียงว่ะ เฮ้ยได้เป็นหมอเฉยเลย
เป็นหมอแกเนี่ยมันเหมาะกับเป็นหมอตรงไหน ดู หูฟังเหมือนที่วัดหัวใจคนไข้เหรอเฮ้ย เฮ้ยพี่เต็งไอ้น้ำตาลเป็นไอ้น้ำตาลเป็น
เฮ้ยฉันมีสแกนเพื่อน
เพลงเมื่อกี้หนูเห็นอะไรไม่รู้แปลงร่างด้วย
โอ้ my god เออมันเป็นสีอะไรตอนที่มันเป็นลูกกลมๆอ่ะ
มองไม่ได้ตอนมันเป็นลูกกลมๆสีออกน้ำตาลน้ำตาลน่ะ
เป็นสีอะไร ไม่ใช่กับสีน้ำตาล
เนี่ยตัวพีน้ำหน้า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคทิ้งแป๊บ
อยู่ข้างล่างสุด
แม่ใช้เฉยเลยอ่ะ
รอแป๊บรอพี่เต็งแป๊บหนึ่งนะแม่ใช้ไปทิ้งขยะ ตัวพีน้ำหน้า ไม่มีอ่ะไม่มี นะเนี่ยไอ้โหดไอ้เนี่ย พีน้ำหน้าไม่มี โอ้ว้าวพี่แดงพี่ยังโดนโบดออกแล้วนะ ใช่หนูโบดไอ้น้ำตาลพี่ <laughs> ยังโดนโบดออก ว้าวโดนโบดออกว้าว
โอ้กลายเป็นดาวฟ้าเลย
ฮะอยากตายอยากตายอ่ะ ออกไป ไป
อยู่ใกล้กันทำไมนี่
โอ้ว้าว
11:06โคตรเร็ว เรียนเที่ยง30แม่ไม่ทิ้งเองเลยนี่
หรือก็
ทำไมวะทุกคนยังห่วงผมทำไมวะ โอ้ my god
กลายเป็น โอ้ my god โบตัวเองก็ได้
น้องผมจะโดนบวชแล้วอ่ะ
โบตัวเองก็ได้วะ
ฮ่าฮ่า สาม ฮะ
ฉันจะเดินไปแก้ไฟกับพวกนายนะเว้ย
โอ้โห แม่ ดี อาจะบวชคลิปนะ วะไม่รู้ว่ามันเป็นของ ฉันจะปกป้อง
เป็นปีกเลยฉันจะไม่ปกป้องใครเพราะว่านายทำฉันตาย ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า ต้องติดยังต้องเห็นยังนี่ ขี้เกียจทำงานว่ะ
ขี้เกียจทำงาน
งาน
ก็ขี้เกียจทำงานเหมือนกันไม่ได้มีอะไรบ้างไหม
นี่ ตรงนี้ฮ่า
ปั๊บใส่ yeah บิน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 โอ้โห
โอ้โห โอ้โหแม่
กำลังทำ quest อยู่ ว้าว อ๋อ เนี่ยไอ้หนูบอกแล้วว่าไอ้นี่มันเป็นนะ
มัน เป็นไงวะ
เพื่อนเพื่อนมันไม่โบดมันอ่ะพี่มันโบดพี่เต็งอ่ะ
มันโหวตทำไมวะ
เนี่ยพี่เต็งหนูถามหน่อยตัวหนูมันเหมือนโจรไหม
ไม่เหมือน
แล้วตัวหนูมันเหมือนหมอไหม
ไม่เหมือน
ถ้าเหมือนอะไรเหมือนคนบ้าไหม
เหมือนคนขับเครื่องบิน โอเคเดียว8 คนเอง
เขาเป็นคนแบบนั้น
ว้า ว ว้าว
ให้รู้ว่าเราไม่ฉันไม่อยากให้รู้นั่นไปกับผม
ตายในปั๊บแก
ตายเลยของเจ๋งนี่
นาทีแล้ว
ว้าว
เฮ้ย บอกแค่นี้
มันไม่เริ่มเลย
ไม่ได้
เริ่มดิ สตาร์ทหน่อย เดี๋ยวขอสตาร์ทหน่อยสตาร์ท
โอ้ โอเค
ตา
สตาร์แม่โอเคมันสตาร์ทแล้ว
โอเค
สตาร์ทแล้ว
มาดูกันกว่าจะสตาร์ท
หัวร้อนโอ้ my god 11:09โคตรเลย มันพักกี่ชั่วโมงวะเนี่ยเที่ยงเลย
โอ้
คิวเมดโอ้โหสาม impostor โอ้ my god เป็นหมอแยะ เป็นหมออีกแล้ว
โคตรเซ็งอ่ะโคตรเซ็งอ่ะ
เติมน้ำมันนี่
เซ็งอ่ะ
รถเติมน้ำมัน
โคตรเซ็ง
คิวต่อไปโอ้
เฮ้ย
my god
เจอ quest
ใส่ไฟเดียว โอ้ my god ไอ้ฟ้าไปเจอ
โอ้ใครเป็นวะ พี่ฟ้าเจอ
ฮะเพราะว่าอยู่ ด้วยกันฮ่าฮ่าเมื่อกี้
แมวนะ
เดินผ่านปุ๊บชักปุ๊บ ก็อยู่จุดเริ่มต้นไง
อ๋อ
เออใช่
แต่หนูไม่เห็นไง skip vote โอเค skip vote
บวชโอ้โห
ว้าว
โมเวลาตรงนี้ โอ้โห ใครจัดวะ ไม่ skip vote ไอ้ฟ้ามันบอกว่าแม็กทรัค เออโหวตไอ้ฟ้าดีกว่าอย่างเงี้ย skip vote เฮ้อ เฮ้ย
ที่มันโหวตยังไม่ได้เลยเนี่ย
เจ็ดฮ่าฮ่า
โอ้โหโหวตไม่ได้ว้าวสุดแอปเปิล
แปด นี่จริงๆเหรอวะ
เฮ้ยโหวตแล้วล่ะ
ฮ่าฮ่าโหคนแรก
เดี๋ยว
แม็กทรัค ทำไมน้องผมต้องโดนด้วยวะ
ไม่ได้เป็นน่ะ
น้องผมต้องโดนแน่เลย
ไม่ได้เป
โอ้โห็
น
เฮ้ยไอ้ฟ้าฮ่าฮ่า
เฮ้ยฟ้า
ฮ่า
ว่ะ
โอ้โห
กดแอปเปิลเลย
Was not an imposter XD
โอ้ my god
อุ้ยเหลือ3 imposter ใครจัดใครจัด
แล้วใครมันเป็นวะ
อันนี้เงี้ยวเหรอ โอ้แมนกดลงไป
เดี๋ยวนะ
ห้องแอดมิน ห้องแอดมินถ้าผมตายผมจะหัวร้อนมาก เดี๋ยวนะ7 5 8 3 3 5 7เช็คคัพิษโอ้โหมันดีจริง
เจอศพนี่
เจอศพ ใครเคยชัก ใคร ใครนี่ตายอ่ะ ไทนี่เดส
ใช่
โอ้โห
ตัวมาเลย
ตัวแบบอือหือ มันว่าผมเฉยเลยเนี่ย เอ๊ะ ถ้าผมว่าไอ้ขาวเป็น100%เป็นหมอ หมอแต่ผมเป็นหมอ หมอมันพี่หมอ
ดู มันเป็นเหี้ยอะไรของมันวะ
โอ้โห ผมจะโหวตไอ้ขาว เป็นหมอ
เออโหวตเลย
ไอ้ขาวโอเคป่ะ
คุยกันโคตรเยอะ
ไอ้ขาว <laughs> เออ
มา ไอ้ขาวโหวตไปเลย
ฮ่า
เอาไอ้ขาว โหวตมัน
อ่าฮะ หนึ่งหาห้า Oh my god.
โอ้ my god
Oh my god.
บ่มีไผตก
เออนั่นแหละ
บ่มีไผสอง imposter
ไม่เอาไม่ Oh my god. น่าเฮ้ อันนี้ผมเกลียดมากที่มันแบบ7 2 1 8จุ๊บ แล้วเพื่อนไม่ไปกดตรงนั้นวะ56เพื่อนไม่ไปกดตรงนั้นเร็วเพื่อน ไปกด
โอ้เจสุดเอขาว
ต้อง หล่อเท่จริง
หล่อเท่
ฮ่า
แรเหรอ
ใช่เลยอะเพื่อน
ที่ไหนอ่ะ
นี่จริงเลยวะ
Where
ที่ไหนเอ่ย
ที่ไหนอ่ะ
น้องใคร อู้ แค่เอามา
ไม่รู้
งั้นแมป ฉันว่าไอ้ไซเกียพูดแชพูดแช มี บาคอนี่เหรอบาคอนี่
ไหนวะไม่เห็นมีเลย
ตรงไหนวะ
บอกคนนี้ไหนวะ
เลื่อนลงมา
ฮะ
นี่3 2 1โอเค
โบดคาไร โบดไอ้ม่วงแล้วกัน
เออ
คนม่วง
น้ำเงินไม่ใช่เหรอ
อ้าว ยังไม่รู้เลย
มันน้ำเงิน
ว้าวน้ำเงิน
เห็นไงเป็นสีม่วงวะ เฮ้ยเว้ยเซ็ต
ว้าว imposter
F imposter กับ imposter F เหลืออีกหนึ่ง imposter
อ่ะ
แล้วมันไปซ่อมอ่ะ เอาไปส่งมัน
ฮะ
เอาโคเต้กัน
อุ้ย
โอ้โห โอ้โห
ขาดต้นไหนต้นไหน
หน้าหนี
เหลือได้
โอ้โห โอ้โห
แค่ตอนหน้าตาคนเลยเมื่อกี้
ไม่เอาหนาว โอ้โหนี่จะขาหนาวคันนี้เป็น imposter
เป็นไงทุกคนหล่อเท่ปะ
หน้าหยี
ค่ะก็อ่านหน้าต่อตาคนอื่นอ่ะเป็นไง
โคตรควายเลย
หล่อเท่
ไม่รู้ค่ากันนะ ไม่เข้าใจ
ทำไม
ฉันไม่เข้าใจ
ว้าวเจอศพเหลือง
จริง
ว้าวแหวนแหวน
แบบ
แต่ว่าไอ้นั่น
ปวดแขนอะแบบ
หนูว่าไอ้นั่นมันไม่เห็นนะเพราะว่ามันไม่กด
ถ้าผมเป็น impostor ผมจะฆ่าเว้ยไอ้น่าเห
เนี่ย No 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 no
ใช่แบ็คทรัค ใช่ <laughs> ก็ตูดเลยนี่ อย่างเต๋อเลย
ไม่ใช่อ่ะแล้วมันจะได้เป็น impostor ยังไม่ได้ฆ่าคนสักคนอ่ะ ฆ่าได้แค่3 คนเอง
แม็กทรัคโอเค
นี่ก็ 2 คนเองอ่ะ
โอเค วิ่งน่าจะโหวตหนาวนะเนี่ยแม็กทรัค ใช่แม่ 4 3 2 1โอ้โห โหวตเลย
อืม What
โหวตไอ้ส้มเลย
เฮ้ย
จะขาจริงไหม
ชนะแล้ว
โอ้โห เพื่อนคนหมูเลยว่ะ ก็ดี <laughs> โอ้โหเริ่มหัวร้อนอะเนี่ยเริ่มหัวร้อนแล้ว
เนี่ยหนูฆ่าคนเดียว
ต้องหีอะไรนี่
งานหล่อเท่พอใส่แมสปุ๊บเนี่ยพอใส่แมสปุ๊บแบบได้เป็น impostor เลย ภายในครั้งเดียว
โปเตอร์ฮะ
ใช่เพ่งอ่ะห้ามใส่ เข้าใจไหมแมสอ่ะห้ามใส่เด็ดขาดเลย
ฮ่า อยากฆ่าคนว่ะ เลือกอยากฆ่าตัวสีส้มๆนะ
ตัวสีส้มๆปอม
คือน้องผม แต่ว่าเอ๊ะไป
ๆดูอันนี้คือพี่เต็งนะลืมบอกนี่
น้องผม
พี่เต็งมันไปเปลี่ยนชื่อมา
พอสโน
ชื่อ
ใช่คนอีก นี่ตรงไหนวะ
ถึง
โอ้แม็กรัก แม็กรัก มันจะเกลียดเอ็น
อะไร แม่ค้าอะไรฉันยังไม่ได้เป็นอะไรเลย
ไม้ครับ
เมื่อไหร่จะวะ
เนาะ ตึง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  ความไม่ได้ตึงตึง อีกไง
โอ้ หนูบอกเลยหนูได้เป็น impostor 2 รอบละ <laughs> จริงๆ
ฉันจะโหวตนายออกนอกแมปไอ้หน้าหี
ไม่ จะไม่เป็น impostor หลายรอบแล้ว
กดแขนมากเลยทุกคน
พึ่ง
กดแขน
กดแขนว้าวฉันจะสวิงดาบเลย
เจอศพฮ่าฮ่า
แวร์อยู่ที่ไหนอะ แวร์ไม่ใช่ เฮ้ย no man please
แม่ช่วยเพื่อน
โอเค
แม่ตุระโอเคแม่ตุระ มันดีจริงเลยวะ นี่แหละคือการแก้แค้น แต่จะฆ่าอีกนะฮะ ริมอะไร ริมนัด แล้ว
เรื่องน้ำมันตายแล้ว
โอ้ โห 100% แจ็คครักจ็อกครู แม็กครักแม็กครักทำได้เป็นอิมโปสเตอร์สำหรับสิ่งที่แบบ แฮกนะ แฮกหรอก
น่าโบตัวเองก็ได้วะ
อือ
โอ้เพื่อนทำไมนายถึงหักหลังฉันแบบนี้ฮะเจ้าน้ำตาล
อ่าฮะ
ทำไมถึงหักหลังฉันแบบนี้ ไม่นะ
สี่ สาม
ไอ้เจ้าน้ำตาลทำไมนายเป็นเพื่อนแบบนี้เป็นเพื่อนเลวจริง
หนึ่ง ศูนย์ ฮ่าฮ่า
โอ้มันเพื่อนโคตรเลวอ่ะมันจะคอยปิดไฟอยู่ตลอดเวลา
ปิดไปดิ
เป็นไงหล่อเท่อะ
หล่อเท่อีกแล้ว
ปิดไฟแม่มเลย
ปิดไฟทำไมนี่
ทุกคนดูมันทำกับเราดิ
ทำยังไงวะ
คือมันน่าหีปะเฮ้ย
ยังไงอ่ะ
ไอ้ดำเป็นเทวดาเลย
เป็นเทวดาที่ลงมาจากบนฟ้า เอ้แม่งเลยมันจะกดปุ่มนะอ๋อ
เออวะ
มันจะโหวตไอ้น้ำตาลนะคะเพราะว่ามัน report ศพแล้วผมยังไม่ได้ทำ quest เลย
อย่าพึ่งเพื่อนรัก
เย็น
แย่วไม่ มันไม่ได้เป็นเลยน้ำตาลอะ เพราะหนูดูและ ไอ้ฟ้าเป็นกับหนูแหละ เท่าที่หนูเห็นเนี่ย20 นาทีแล้วนะ
บครัมออสไซ อัสเซียมอิสไซแมน
เป็นเพื่อนแล้วชอบ report แบบนี้ไม่ได้เลยนั่นเนี่ย
ก็ตูดลิ้น ออนทริมเหรอ ใครคือออนทริมอ๋อ เนี่ย ไอ้ขาวอะนะ เมื่อกี้ทุกคนต้องหลับตานะครับ ผมบทใครไม่รู้นะผมบท skip ใช่ผมบท skip
หมดน้ำตาแน่เลยทุกคน
ไม่
เห็นไหม เพื่อนเราเสียไปอีกหนึ่งคนเหลือหนึ่งคนเลยทุกคนเนาะ อะไรเราจะคอยดับออกซิเจน
เอ๊ะขาว เอ๊ะขาวแน่นอน100%นะ
ใช่โหยรู้ได้ไงวะ
เอ้าก็มันเทพ7 4
เพียงที่เพียงไฟดับปะ
6 9มั้ง
ไงสู้ๆนะเพื่อน ไอ้ขาวสู้ๆผมพูดเลย
โอ้ไอ้ขาวมันเงียนวะ ไอ้ขาวที่ว่าเจ้าของมันเงียนนะ
โอ้ มือท่อไปเลยเพื่อน <laughs> มันท่อไปเลย โอเคไปโผล่อยู่ตรงนี้
ตามมาไหม
ปิดแม่ง ปิด
อู้ ปิดปุ๊บ กดปุ่มมาได้เลยนี่ เร็วๆเพื่อนไปเร็วเราจะซ่อนในนี้เอง
โอ้ซ่อนหลัง หนังสือ เห็นชื่อ
ฉันกล้าคือหนังสือเอง
เนี่ยเพื่อนมันมุดท่ออยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ไปโผล่ตรงนี้
ไหนวะ ตรงไหน
โผล่ตรงห้อง
โอ้โหไอ้ขาวตาย อ้าฮะ อามทีม อามทีมไม่ได้เป็น อามทีมเนาะ
ไอ้ฟ้าอะไรเบี้ยงไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าดิ เห็นเป็น
ไอ้หมวกกล่องนมเหรอ หมาป่าก็ได้ อ่ะสองคนเนี้ยแบบปีศาจแล้วก็หมาป่า ปีศาจไอ้ตัวสีเหลืองแล้วก็ใส่ชุด
อ่ะให้ดูแป๊บเดียว
เฮ้ยมันไกลเกินไหน ไหน
ไม่
เอาไหม
ไม่เอาใหม่อ่ะ
เอ้ ย
ให้ดูโทรศัพท์กันไม่ได้เลยนะ
แว ที่ไหนเอ่ย
พิช
ที่ไหวฝ่า
เหรอ
ที่ไหวชมพู่อ่ะ
เอาก็ดิ
ไอชมพู่บ่ไหว
เอาถ้าโหวตไปอีกคนนึงอ่ะเพื่อนหนูใครคนหนึ่งแพ้ชนะละนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนโหวตใคร
เออ my god
เพื่อนนายต้องไปฆ่าคนให้ดีๆนะเข้าใจไหม
ไม่ใช่เหรอวะแล้วมันใครวะ
<laughs> ไม่บอก โหเทวดาโคตรเยอะ มี
เฮ้ยมันใครวะ
ใครวะ
มันใครเนี่ย ไม่อยากไปแก้เลย
สู้ๆเพื่อน สู้ๆสู้ๆ
มันคือใครวะไอ้ดำเหรอไอ้หมาป่าเหรอ
นายแกล้งกล้านะนายแกล้งกล้า
ที่งอนหมาป่า
ไม่ใช่ ไม่ถ่ายแล้วใคร
มันคือไผ่ แข็ง
มาบอกก็ได้
คือไผ่ เร็ว
<laughs> เอาบอกก็ได้ โถ
ไผ่
ไอเหลืองอ่อน
เหลืองอ่อนเหรอ
เนี่ยไอที่มันเป็น snowman อะ ไอที่แบบ
อเล็กวัตแท็ก
ตรงโบสถ์เป็น snowman อะ
อเล็กวัตแท็ก
ตัวเอน้ำหน้า
จริงเป้า
ใช่จริงไม่ได้โกหกด้วย
ไหน
มา
โกหกเลย
<laughs>
ถ้าโกหกนี่คือ ปวด
ไม่ได้โกหกจริงๆ
ขา เรื่องจริงอ่ะฉันโกหกอ่ะ
จริง 24 นาทีแล้วนะ
เออว่ะ24 นาทีแล้วยังนานเลยนี่
<laughs>
แบบอยากแก้แค้นอยากแก้แค้นอ่ะเล่นถึง30 นาทีเลยอ่ะเออ มาดิ
ชนะละ
โอ้โหแม่งเอ้ย ควายเหรอ
ชนะละ
โอ้โห เด็กจริง
ว้าว
ทำไมมันหนีจังเลยวะ
ว้า
โอ้
ว
ไงวะ โอ้โห
เป็น impostor
เริ่มหัวร้อนขึ้นเรื่อยๆครับ
หนูบอกแล้วไงห้ามใส่แมสอ่ะ
ห้ามใส่เมส
ห้ามใส่แมสไม่งั้นจะได้เป็น impostor มาฆ่า
แต่ใส่
เฮ้ยทำไมมันนานอย่างวะ
ตัวหน้านะร้อนนานจริงๆ
เข้าห้องไหมหรือว่าจบคลิปไปเพียงเท่าไหร่ฮะ
ไม่ ต้องแก้แค้น
ขี่เข้า ไม่ต้องแก้แค้นก็ได้
ต้องแก้แค้น ต้องแก้แค้น
เดี๋ยวพื้นที่มันเต็ม
ต้องแก้แค้นเว้ย
ไม่ต้องแก้แค้นหรอก
ต้องแก้แค้น
ไม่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 
ต้องแก้แค้น
งั้นออกแล้วนะ
อย่าพึ่งโอ้โห อยากโดนเรื่องติดตามมาดิ
ดู ทุกคนดูเวลาทำอะไรไม่พอใจมันชอบเลือกติดตามดู
โอ้โห ก็แบบอยากแก้แค้นไงอยากแก้แค้น
เรื่องมันเกิดจาก
แค้นนะ
เฮ้ยเพียงเป็นหัวหน้าห้องปะเนี่ย
แก้แค้นนะ
ห้ามเตะหนูออกนะ
แก้แค้นนะ อยากแก้แค้น
ห้ามเตะหนูออกนะ ถ้าอยากแก้แค้นห้ามเตะหนูออก ดูไม่มีคนเข้าเลยอ่ะ
อย่าแก้แค้นนะ
ไม่มีคนเข้าเลยอ่ะ
อย่าแก้แค้น
ไม่มีคนเข้าเลยอ่ะ1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงผ่านไป โอเค พอละ
มี maximum speed โอ้โหอยากแก้แค้นว่ะอยากแก้แค้น แบบรู้สึกอยากแก้แค้นเข้าห้องใหม่ดีกว่า
ก็ได้โถ โอเคบ๊ายบาย